สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็จะมาอัปเดต บัตรสวัสดิการแห่งรัฐพ.ศ. 2567เนาะค่ะ ตอบชัดแล้วยังได้สิทธิ์หรือบ่มาเช็คกลุ่มยื่นอุทธรณ์ได้รับวงเงินย้อนหลังใช้สิทธิ์ได้ทันทีเลยค่ะ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2567 หรือว่าบัตรคนจนตามที่มีกระแสข่าวลือ รัฐบาลจ่อยกเลิกล่าสุดยืนยันแล้วค่ะบ่เป็นความจริงเนาะ กระทรวงการคลังโดยนายกฤษดา จีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้ระบุไว้ ยังดำเนินนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องค่ะ ช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐถือเป็นโครงการที่ดีอยู่แล้วค่ะ จะบ่สามารถยกเลิก และยังคงช่วยเหลือตามเดิม ยังได้รับสิทธิ์เช่นเดิมรวมถึง กลุ่มยื่นอุทธรณ์ ที่ประกาศผลรอบล่าสุด ได้รับสิทธิ์รวมเป็นเงินเท่าไรรวบรวมรายละเอียดไทม์ไลน์จ่ายเงินมาให้แล้วค่ะ ในวันที่ 1 มกราคม 2567 วงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่ง 750 บาทต่อเดือน ในวันที่ 18 มกราคม 2567 ค่าไฟฟ้าบ่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือน ค่าน้ำประปาบ่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือน ในมื้อวันที่ 20 มกราคม 2567 เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน ผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป หรือว่ามีบัตรประจำตัวผู้พิการค่ะ และการเงิน 800 บาท โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิมของวันที่ 10 เงินเพิ่มเติมอีก 200 บาท โอนเงินทุกวันที่ 20 ของเดือน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามชมคลิปถัดไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆได้เด้อจ้าทุกคน